จริงเหรอ
อ่าเมื่อกี้ติดแล้ว
เออ เสียบสองอันเลยสิแบบ
เสียบสองอ๋อแค่นี้พอเพราะตอนนั้นยังยังไม่ต้องก็ได้ยังไม่มืดร้านเจ๊เบียร์คนละยำแล้วก็ประกบนะฮะ
อันนี้ของอันนี้นะประกบ นี่ของขนส่ง
กลับมาอีกครั้งกับประกบนะฮะ
มงเลยแอะ กบมึงเลิกสิฟังภาษาต่างดาวกูเหนื่อยมาก
หลังจากที่ขายน้ำยำนะคิดถึงเจ๊เบียร์
กุ้งสุก สุกไม่สุกไม่สุกก็ต้องสุก
เออเออเออมึงบอกงี้กบบอกงี้ด้วย
ก็เลยขับรถมาหานะครับ
สุกไม่สุกไม่สุกก็ต้องสุก
พอเราเป็นแค่สองสามวันไม่ถึงอาทิตย์นะฮะ
ไม่รู้มัน
ก็ตัดสินใจขับรถมาที่กระบี่เลยครับ
ไม่รู้ว่ามันเป็นหาอะไรมัน
อ๋อมีขายน้ำด้วยเหรอ
มีค่ะ อันนี้จะมาทำเกินออเดอร์มาค่ะ เมื่อวานประกบก็ไม่เสือกบอกไม่มี
ก็ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมนะฮะไม่มีดราม่าอะไรทั้งสิ้นนะครับ
เอ้า
รักกันดีครับ
ลืม
ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจด้วยนะฮะ
ส่งส่งไปไหน ส่งไปไหน ส่งไปไหน
เอ้ยอ๋อออกประกบไม่รู้ด้วยว่าขนส่งอยู่ไหน
ส่งส่งไปไหน ต่อด้วยปูป
ปูสุก
ูปูชึกเอ้ย ปูสุก
ปูสุกอ่ะปูสุกอะไรแล้วตะไล่อะไรต่อ
ปูสุกตอนตามด้วยสตอกุ้งสุก
สตอกุ้งสุก
สตอกุ้งสุก
พูดให้ดีนะสตรงสตอ
สตอสตรอเบอรี่ค่ะ สตอกุ้งสุก
สตอกุ้งลวก
ใช่ครับ
ใส่ไปนี่ไปเลยค่ะ ผลไม้ไปเลยเพราะว่าอันแยกน้ำใส่ไป
สตอกุ้งสุก
สตอกุ้งสุก
ประกบยำปลาจวบ
ไม่ใช่ยำปลาจวบค่ะ
ไม่ใช่ยำมันสุกแล้วค่ะ
ไม่ใช่ปลายำปลาจวบประกบน้ำยำปลาจวบ
กระมุงกลิ้งกระมุงกลิ้ง
ประกบอะไรน้ำยำอะไรนะประกบ
น้ำยาประกบ
ยำบ้าโบ
อบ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 ไม่อบลองอบ
สวัสดีค่ะ
อ่าน้ำยำประกบอบอบ
ปลาอบอะไรนะยำแรมโบ้
ไม่
กูเกลียดชื่อเนี่ยกูเกลียด
ที่ ที่ข้างขวดน้ำยำ
เอาให้หมด
ที่ข้างขวดเขียนว่า น้ำยำประกบอบอบนะฮะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะปูสุก
ใครอยากซื้อน้ำยำสั่งที่ประกบได้ครับ หน้าเฟซ
ขอบคุณนะคะ
ชื่อ ประกบ
อุ้ยร้อนค่ะ
ประกอบเฟซชื่ออะไรนะ ธนากร
ธนากร T H A N T H A N A K O K R O N
นี่นี่ นี่แฟนคลับคนนี้จำ ได้ไหมทุกคืนเลย
สวัสดีจ้าโอ้นมเนาะอืม
สุขจินดา ธนากรสุขจินดานะครับ สั่งน้ำยำได้
สวยโลกไอ้ย่าลังกา
ประกบ อบอบนะฮะ
ใช่
ก็
เบียร์แล้วไง
สวยในสวยกว่า
สตรอเบอรี่ก็ทำเป็นผลไม้รวมเห
สตอ
ในไลฟ์นะ
รออ๋อ
น้ำยำ
อันนี้ผลไม้รวมแล้วก็มีสตออีกหนึ่ง
ถ่ายรูปพี่เบียร์หน่อย
อืมไอ้าย
อะไรฮะ อะไรเข้าตา
อ้ายกูจะถึงสี่สิบแล้วตากูบอดก่อน ลูกค้าจดแล้วคะ จดแล้วล้าไม่ล้า ไปไหนนะ นี่มาซื้อยำต้องขนาดนี้เลยเหรอตายโหงแล้ว
แข่ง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 กับพี่เบียร์
อืม ร้าวฉานมาก
ถ้าใหญ่ก็อยู่หน้า
ตายแล้ว อื ม
เออตายแล
ตาย้โหงแล้วเออ
ว นี่สวยกว่าในเฟซนะ สวยกว่าในในไลฟ์อ่ะ
เออมาล่ะ
เออ สวยสวยเอามาเร็วลูกมากินมาลูก
ต่อด้วยสตอกุ้งสุกสตอนะ
เอาแม่มทุกเมนูเลยดีไหมลูก
เอาแม่ทุกเมนูเลย
เหลืออย่างเดียว
เดี๋ยวสตอกุ้งสุก
สวัสดีค่ะพี่เบียร์ก่อน
สวัสดีค่ะโอ้ผมสตุ
หน่อย โอ้ยเอากันทุกอย่างเลยเนี่ยจัดใหญ่ไปเลย
เสร็จแล้วส่งเลยครับ
ยำทะเลรวมสี่อย่าง
จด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 รายการ
ขอขอ
ปลาร้าได้เผ็ดๆอ๋อนี่ปลาร้าได้เผ็ด
เข้าไปนั่งมาลูกไปมาเลยมา
ได้ค่ะ
ๆเมนูสิบเอ็ด
ลูกค้าจดให้จดให้ครบนะคะ
เอาหน่อยเนี่ยมีสตรอเบอรี่ด้วย
จดยังครับ
ยังเลยครับ
นี่นี่ครับนี่ครับ อ่า
เอาหน่อยมาเร็ว จะเอาอะไรมา
ก็ทำแบบเยอะเลย
พิมพ์ตรงนี้ได้
เอาเอาบัตรคิวมาก่อนนี่ บัตรนี่สิบสอง
นี่บัตรคิวครับ
ได้แล้วครับสิบสอง
กุ้งสดก็เนี่ยไอ้ผัก
พี่เบียร์อยากรู้ไหมมาจากไหนเนี่ย
จากไหนครับ
อ่ามาจากไหนอ่ะ
บอกแล้วเมื่อกี้มาจากสตู
สตูเราเคยอยู่เราเคยทำงานก่อนหลีเป๊ะ
จริงเหรออ๋อเคยอยู่ลิเป้เหรอ
จริงค่ะหน้าหนูตอแหลเหรอคะ
ไม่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  คิดถึงอ่ะคิดถึงอ่ะเอ้นี่ตื่นเต้นเหมือนกันมันรู้อะไร
ปูมากุ้งมาแข่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ให้กูทำนี่ก่อนยำสตอกุ้งสุกกูยังกุ้งสุกกูยังไม่ทำเลยมึงเอานั่นมาแล้ว
ไรเราเราเลย
เทียมเร็วเทียมเร็วไปเลยเทียม
มึงอย่าเพิ่งรีบสิ
เทียมมา
ห้าปาก
สตูลอยู่แค่แค่นี้สตูลนั้น
นี่มาสตูลค่ะ บ้านเกิดอยู่เกาะตะลุเตาค่ะ
อืม
หน่อยนี่ไงแซลมอน
พ่อเป็นฉลามฉันมาจากตะลุมพุก
เออเป็น
อะไรนะตะลุมพุกกูเชื่อ
ไม้ตะรุเตานี่เป็นที่ขังคุกสมัยก่อนนะตะรุเตาอะ
พุกขี้ไก่กบอะ
เนื้อสุดมัน
มากุ้งแข่ง
ที่ขังที่ขังคอมมิวนิสต์
ม้ากุ้งแคงเดี๋ยวก่อนกบค่อยๆนะม้ากุ้งแคงสวัสดีค่ะฝรั่ง
Hello my friend more welcome
You want spicy อ่ะมากับเมียไปเถอะ
ใช่พี่ดาว
ไปก่อนนะ ถ้ามากับเมียพักก่อน
ข้างในนั่งได้นั่งได้เขียนรายการ
เฮ้ยเจเบียร์ก็เป็นคนดีนะ
อ้าวทำไมอ่ะ
เออบอกว่ามาทำมังเมียไปก่อนก็แสดงว่าเป็นคนที่มีจิตใจงดงาม
เปล่าคิดจะเอาเอาผัวพอเมียมารำคาญ
เจ๊เบียร์คิดอะไรดีๆก็เป็นนะ ใช่เขารู้ว่ามีคู่เขาไม่ยุ่งหรอกเจเบียร์เขาเป็นคนดี
ปกติกินหมด ถ้าพูดขนาดนี้ต้องด่ากบด้วยนะ
อ้าว
มีความอินเตอร์ไปอีก
เดี๋ยวเขียนภาษาได้แล้วล่ะ
อืม
เขียนภาษาแอป
ภาษาคาราโอเกะ
มากันนะสินะอะไรก็ไม่รู้ เอาได้เหรอ
อ๋อเขาเป็นลูกครึ่งเขาเป็นลูกครึ่ง
เอาสตรอเบอรี่กุ้ง
เขียนสตอกุ้งได้ไหม
สตอมันจะเป็นแนวอ่ะผลไม้รวมไปเลยค่ะ มันจะมีสักกระเบือเรือรบเลยค่ะ มีแบบว่า everything jingle bell in the ถ้วย in the ถ้วยเนี่ยค่ะ in the ถ้วยแก้ว
ปุ๊กปุ๊ก
mix mix fruit
มีสตรอเบอรี่ มีองุ่นไร้เม็ด มีสับปะรด สับปะนัดน่ะสับปะนัด
สับปะรด
สตอหันทางนี้ค่ะ
ทำไมยะ
กบวันนี้กระมัง
ต่อด้วยหมา
หนามาก
อ่ะอย่าตีกันฮะ
มาลาได้ใช่ไหมลาไม่ได้ไปแยกออกนะคะ
อะไรอ่ะขึ้นมาจดอะไรแล้ว น้องน้อง
อันไหนคะ สุกใช่ไหมเอาโอเคงั้นรอก่อน
ต่อด้วยอ่ะสตอกรอบกรอบไม่ล้า
บอกไม่นะ
พี่ไม่เอาอะไร
เข้าตู
เข้าตูเข้าตู
เข้าตูทุกช็อตเวลาเห็นลูกค้ามาก็จะเข้าไปหา เข้าตูจะขี้อ้อนเมียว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 กรอบอะไรต่อ
กรอบไม่ล้าต่อด้วยแกงล้าเผ็ดเผ็ด
พี่ไม่เอาเลยนะ ยำกินยำกุ้งมาหอยอ่ะ ไปรถไหนอ่ะ ยำหอยแครงปูมากุ้งเหรอ
นี่ยืมบ่พี่ พี่ พี่อะไรวะกูลืมชื่อข้างบ้าน พี่การ พี่การจ๋า พี่การ
เขาขานแล้ว
พี่การคะ
เขาครับผมแล้ว
เดี๋ยวขอยืมมอเตอร์ไซค์สักแป๊บได้ไหมคะ อ่าปุ๊มอเตอร์ไซค์ไปเลยลูก แว้น ไปส่ง นี่นี่นี่บ้านพี่การนี่บ้าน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 หลังเนียนอ้ายใหญ่แรกมาตบไต่วง
อืม
เบอร์เก้าของใครจ้าปูม้ากุ้งแพง
ลูกค้าสวัสดีครับ ลูกค้าหยิบบัตรคิวค่ะ แล้วก็เขียนสวยๆค่ะ แบบยืนหนึ่ง
วางไว้ตรงนี้
อ่ะ
อะไรอีก
อะไรต่อ
นั่นแหละปูม้ากุ้ง
ปูม้าปูม้าผสมหอยได้ไหม
ได้ครับผม
ปูม้าหอย
ลูกค้าจะทานแล้วลูกค้าต้องบอกก่อนนะคะเตรียมก่อนนะคะ เพราะว่า
สติไม่โอเค
พอจบมายิ่งไม่โอเคก็ไม่ใหญ่เลยเนี่ย
ทำไมอะ
กูรวนไง
เออทำอะไรนะ ไม่ทำอะไรเลย
สวัสดีค่ะ อันนี้เอาปูแช่เย็นเย็นก่อนค่ะ มันลวกหมูร้อน วันนี้มีหลายอย่างลูกค้าถามได้นะคะ อันนี้เป็นยำผลไม้ มีไก่ยอ มีหอยนางรม มีหมึกสด มีหอยแครงมีกุ้งสด
เบอร์สิบเอ็ดจ้าเลขสิบเอ็ด
มีปูม้า บุก นี่แหละค่ะตามนั้นแหละค่ะนู่นนั่นนี่
แล้วนะคะ
ค่ะ
โอ้โหไม่กินคนเดียวเลยเหรอ
คนเดียวค่ะ
อาชูใหม่ดิชูชูอีกชูอีกครั้งดิ
ไปส่งไปส่งที่ขนส่ง
ไปส่งคนส่งค่ะ
อาชูใหม่ชูอีกรอบดิชู
นี่แหละเดลิเวอรี่อ่ะ
เดลิเวอรี่ค่ะนี่ไปส่งที่ขนส่ง
โอเค
ยืนแล้วนะเนี่ย
โอเคครับไปนี่ฮะ
ส่งที่เขาส่ง
ขนส่ง
เอาคนที่ขนส่งแล้ว
ไปส่งที่ขนส่งกระบี่ลูกค้าอย่างเดียวนะได้นะ
สวัสดีครับเชิญครับจอดรถก่อนนะครับ
ลูกค้าจอดรถในลักษณะแบบนี้ค่ะ ไม่เพื่อไม่ให้รถไปรออยู่ที่ทารานะคะ
ใส่นี่ด้วยนะ ไอ้มะม่วงอ่ะ น้องคนสวย
ครับผมครับผม น้องคนสวยเราหันคู่นะคะ เพราะไม่รู้ว่าใครกันแน่
อืม
น้องคนสวย
ฟ้าไว้สิ
ครับสวัสดี FC ทุกคนนะครับ FC เจ๊เบียร์ป้ากบครับพี่โจนะครับ
ค่ะ
คนเลยนะครับ
แล้วก็ไหนต่อ
แล้วก็แชร์ให้น้องชาแนลเลยนะครับ
มันไม่มีบินมาวาง
จะได้พักก่อนอ่าลูกค้ามีภาพยื่นยื่นบินยื่นคิวมา
ชั่วโมงคนดูพันกว่า
อันนี้เสร็จแล้วแล้วก็ขยันพริก ไม่ทำ
เป็นหมื่นบอกเป็นหมื่นที่
เอาช่ำๆใช่ไหมจะจัดให้ค่ะ ลูกค้าจดออเดอร์เสร็จหรือยังคะ มาค่ะสิบสองสิบสามอยู่ไหนจ๊ะสิบสามจดยัง ครับผม
อ่ะสิบสองก่อนแล้วกัน
อ่าสิบสองมาแล้วนะ
ครับ
ทุกอย่างอ๋อไม่ลาเนาะ
ไม่ละ
นั่งเลยค่ะ โต๊ะไม่พอนั่งหน้าบ้านห้อยขานะ
กุ้งจ้ะ อ่าปูม้าสุก
ปูม้าร้อยเดียวเหมือนกันนะกบ
เออปากกาใช่ไหมจ๊ะได้ค่ะ นี่ค่ะ
ไปต่อว่ากู รวมทุกอย่างไม่ล้าหมดเลย
ใช่ครับ
รวมทำไงต่อวะ รวม
เอาแล้วกู เอาแล้วกูจบปบช่วยกูด้วย
ไม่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 
รวม
รวม
รวมไม่เผ็ด
รวมไม่เพจใช่ไหมมึงขีดให้ด้วย
อยากกินยำหอยแครงกับยำหอยนางรมรวมกัน
เอาใส่เอามาเลยครับมา
กบกูจะมีสับหน้ามัน
หอยแครงหอยนางรมรวมกัน มันมันจะโดนเปลือกของหอยแครงอะครับอันนั้นหอยนิ่มๆ
ถ้าหอยนางรมอะเน้นกินแบบว่าเดี่ยวๆจะเลิศอยู่นะ
เอาเดียวเดียวๆดีกว่า
เบอร์สิบสองบ้านไหนเอ่ย บ้านไหนวะ
สิบสองอยู่ข้างใน
เบอร์สิบสองบ้านไหนจ๊ะ ทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่รายการนะ
ครับผมแต่ถ้าเผ็ดไปขออภัยด้วยนะคะ กินน้ำต่อไปนะจ๊ะ
ที่นี่ได้ไหม
ได้ครับผม ถ้าก็ติดเก้าอี้ไม่ถ้าโต๊ะไม่พออ่ะค่ะ
โต๊ะข้างหน้ามันมีไหมโต๊ะนั่งอะ
แม่ค้าเอาเก้าอี้มาใช้ประโยชน์มาแล้วค่ะ
ข้างในเหลือข้างในเหลือโซนนั้น
ไม่ครับเก้าอี้มาทำถังขยะแล้วครับ
ทำทางขยะหมดแล้วครับดันละเลิศลูกค้าร้อนไหม
ร้อน
พัดลมมันมีอีกไหม
ร้อนไม่ไม่เปิดอยู่เปิดอยู่ไม่นำเท่าไหร่
น้ำขวดเราตรงไหนคะ
น้ำขวดอยู่อยู่อยู่ข้างหน้าเลยค่ะ
ด้านหน้าครับ ด้านหน้าก็มีครับลังลังเล็กครับ
ต่อด้วยสตอกุ้งไหมล่ะ
ลังเล็กสีส้มด้านนู้นน่ะ
สตอกุ้งไม่ล้าเนาะลูกค้าถือไว้ก่อนก็ได้นะกันเบียงงงนะคะ
ลังลังเล็กลังเล็กด้านนู้น
สตินะคะ เริ่มไปแล้วค่ะ
พี่หน่อยเอาน้ำอะไร
พี่หน่อยคะเอาน้ำอะไรคะ
พี่พี่หน่อยเอาน้ำอะไร พี่พี่หน่อยน้ำอะไร เขียวไม่มีมีแดงโค้กมาอ่ะ
สตรอเบอรี่มันเหลือแค่นี้เดี๋ยวหนูแถมไปให้หมดเลยแล้วกัน
ตกลงนางจะกินโค้กหรือจะกินนมคะ
<laughs>
โค้กแอนนมเหรอ ฮะ เอาอะไรนางเอาไง
โคคาโคเหรอ
ที่นู่นที่นู่นเริ่มมีลนด้วยใช่ไหมปล่อยนะตามนั้น ตามนั้นนะนะ
อ่ะบุ๊กบุ๊ก
ในลองหลับตาดิเอาอีกแล้วทีนี้เริ่มเริ่มแล้ว เริ่มเขียนตะ
อืมทำไม มันเป็นยังไงทำไมพูดดิ
กรีดตาอีโหก
เดี๋ยวดีบุกตบเลย
กูเหนื่อย
วันนี้วันนี้เขาตื่นเช้ามากฮะ ตอนตั้งแต่เมื่อคืนวานนี่ตื่นบ่ายสองฮะโอ้ย
อีกบต่อให้นอนสองทุ่มก็ตื่นสี่โมงเย็น
นี่จะไปประเทศต่างประเทศทันเครื่องบินเขาไหมเนี่ย
ไม่ทันค่ะ
เครื่องบินออกไปก่อนเลย
วิ่งตามรอเลย สวัสดีค่ะไว้มาได้ค่ะ
พูดเกือบไม่ทัน
อะไรต่อวะ
ต่อกุ้ง
สาวๆกุ้ง
ไม่ลานะ
กบขอน้ำหน่อย น้ำนี่ระเหยหมดแล้ว น้ำในถังนะน้ำในถัง
อยู่ด้านอยู่ด้านขวาประกบด้านนั้น
นั่นแหละข้างลูกค้า
ด้านขวาในกระจก
กบน้ำหน่อย
อ่า
กบบอกอีกกบมาให้กูยกอีกแล้ว
โอ้ยกาม
โอ้โห
โอ้ยแกยังบอบบางอยู่ด้วย
อ้าวอีกบยกหนังยีไม่เย็ดอ้าว
เย็ดเย็ด
ถือโอกาสซูมเลย โอ้เนาะ
พอไหม
อะไรฮะจี จีสติงเหรอ
ติดไม่ได้แล้วอ่ะพอแล้วกบเจ้าลวกไม่ได้ทำต้มจับชาย
เออตัวตัว
ต่อด้วยปูหอย
คูหอย
สวัสดีค่ะลูกค้ากบลูกค้าเข้า
สวัสดีค่ะ
โอ้ยดอ
อะไรเสร็จแล้วกันกันได้เลยนะจ๊ะได้เลยจ้า
โอ้ยพี่หนูกลับบ้านแล้ว ยำต่อเลยจ้ะยำต่อไม่รอแล้วนะ
พูดมากเจ็บคอ
อ่าไม่พูดเลยค่ะเพราะจำไม่ได้
ลาไม่ลาก็ได้ต้องลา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 
อะไรของมัน อยู่กับกบต้องแบบว่าพกดิกชันนารีเล่มนึงนะนี่อะไรมัน
อืม เขามีภาษาพูดภาษาต่างดาวเขา
ใช่ค่ะ มันจะมีภาษาพุทธมามะกะอยู่ของมัน
เขาเข้าใจเขาคนเดียวนะ
โอ้ค่ะ กบกินนี่กลับบ้านบอกด้วยนะ
เยอะก็เที่ยวเสร็จด้วยจะถามคุณ
ข้ามเข้ามา
ขอโทษ
อ๋อรับบัญชีก่อนก็ได้
ต่อด้วยมาม่อนพูดอย่างเดียว
หมามอน
หมามอนหมามอนอ่ะดูดิหมามอนคืออะไรวะ
หมามอน กูเกลียดคำย่อแบบเนี้ยหมามอน
อ๋อแซลมอนนั่นเองอ๋อ
หมากับโดเรมอน
หมาหมามอนคือหมาแซลมอน
นิกะโดมิกะโดเรมี
เมนูใหม่นะหมามอนฮะ
อ่าหมามอน พี่โจไปกับเขาด้วยนะคะหมามอนนะคะ
แต่ผมเข้าใจแซลมอน
มามอนมันแม่ง
อะไรของมันไม่รู้ จีบลื่นค่ะ อืมดีนะห้ามไม่ทัน
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไม่งั้นพูดคำหยาบแล้ว
เยี่ยมเยี่ยม คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกที่ที่พี่ไม่ต้องไปตัดอะไรเลย
อืม
มันเมื่อกี้มันหลุดนะคะ
คล้ายๆตัดต่อเหลือเหลือเหลืออยู่อันหนึ่งอะต้องไปตัดใหม่
หลายคิวไหมคะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะพี่
ไม่ครับไม่ครับ
อ๋อถ้าไม่
จดรายการจดรายการก่อนค่ะ
ถ้าไม่นานก็ไม่กิน
อ้าวนานๆเอา
อ้าวเอาทางนั้นนานครับนานนานนานเลยนานมาก
งั้นนานมากเลยพี่เราคุยกันนานหรือไม่นานดีวะ
ถ้านานมากกินอ้าวอ้าว
เจ๊เบียร์ไปส่งบ้านแม่ช็อกไหม
ได้ค่ะ เดี๋ยวให้ประกบไปส่งให้
อันนี้ต้องเขียนอย่างนี้เลยใช่ไหม
ครับ
เขียนเมนูครับปากกามีไหม
แล้วก็ของพี่เขาอีกจานหนึงคือไม่ใส่พริกเลย ที่เผ็ด
ได้ครับผมนี่เบียร์งั้นเบียร์ขออนุญาตเปลี่ยนช้อนก่อน เปลี่ยนช้อน นี่ใช้ช้อนนี้ตักพริกแล้วกันปูอะอ่ะว้ายแม่เราไม่ได้เราต้องปกปิดเรื่องนี้
ถามด้วย รวมทุกอย่างสี่ร้อยนะ
รวมทุกอย่างสามร้อยแต่จะยอมนี่
เสร็จแล้วเหรอ
หนึ่งสอง
นี่อะไรไม่พริกไม่พริกบอกเลยนะ
เท่ากับของเขาห้ารายการ
อะไรไม่พริกบอกด้วย
นี่นักมา
ปลาร้า
อันนี้รวม
ปลาร้าไหมปลาร้าได้ปลาร้าหมดหนึ่งกี่เมนูเนี่ยหนึ่งสองสองเหรอ
อันนั้นปูม้าแซลมอน
ยำหอยแครง
หอยแครงกุ้ง
นี่ไปเปลี่ยนลูกค้าไปเปลี่ยนช้อนมาแบบนี้แล้วนะ
อันนี้คือหนึ่งถุงเหรอ รวมหมดเลย
ไม่ต้องเผ็ดเลย
ได้ได้ได้หมดไม่รู้หอยแครงกุ้งสด
ได้จ้ะเอาแบบ
หนู
อ๋อ
หนูอ่านของพี่ก่อน
หอยแครงกุ้งสด
ได้จ้ะโอเค
โคตร
แพง
ม่วง
ยอ
แทงยอสมอนลาได้ ส่งแม่ช็อป
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
เออ
ค่ะ
ไป
อันนี้อันหนึ่งครับหอยแครงกุ้งสด
แพงยอล้าได้สมไม่ช็อก
ครับผม
ข้าวโพดเลอะเลอะ
เลอะเลอะคืออะไรอ่ะ อ๋อเยอะเยอะ
อืมจะเล่นมุกกันไม่บอกกัน
เรียกว่าอะไรวะข้าวโพดเลอะเลอะ
เอาเมื่อกี้ซื้อไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ห้าสิบครับผม
ห้าสิบบาทค่ะ
ซื้อไปแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้อ้าวไม่ทันเอาเอาใหม่เอาใหม่เอาอีก
อันนี้รวมใช่ไหมประกบ
ได้จ้ะ
เอาอีกกบกูไม่พอ เอาอีก เอามาให้หมดนั่นแหละ มีไม่ถึงเอาถึงไหม
ถึง ถึง
เอาอีดอกถึงก็ถึง
จะไม่ถึงเลยเหรอ
อะไรของมึง
เพิ่มเป็นไข่นี้ได้ไหม
ไข่ไข่นี่ไข่แล้ว ไข่ปลาหมึกเนาะ
อ่าหมึก
ไข่หมึกไข่หมึก
ได้ค่ะ
ไข่นี่ไข่อะไรวะ
ไข่หมึก
สิบหกใช่ไหมคะ
กูจะไปรู้ว่ามึงไข่อะไร
มันเป็นคำถามที่เรา
เวียนหัวมึงกบ
เจ็บหัวเม็ด
ต่อ
เดี๋ยวก่อนกบให้กูเทหมดก่อน อ่ะ มา
ต่อแข้งแทงม้าม่อนสองร้อยห้าสิบอ่ะ
แดงมาม่อน
เอ้ย อันนี้สิบสามบ้านไหนเอ่ยอ๋อของตัวเองสามสามสามรายการปะอ๋อสามรายการ แข่งอย่างเดียว แข่งลาได้ไม่ต้องเผ็ดมากนะ
โอเค ค่ะ ผมไม่ต้องกลับแล้วประจวบอีดอก
อืม
แม่กูอะไรล่ะ
เอา
แม่กูมาท่านไล่กูมาอยู่นี่ แม่บอกแม่ แล้วไปหาหนูตรงนู้นล่ะ
พอพอก่อนเราไม่ได้สวยอีดอก
มองถึงมึงติดจานต่อด้วยปูม้าเดี๋ยวอะไรของพี่เขา
อะไรอะ
มาเลย
มีอะไรบ้างอะลูกค้าคะเวลาขากลับจำรองเท้าตัวเองให้ด้วยนะคะ อย่าทำตัวเหมือนเบียร์ค่ะเวลาไปปิดทองงานวัดกลับอีกกูไปคู่กลับอีกคู่นะ
ได้ได้รองเท้าดีขึ้นใช่ไหม
<laughs>
ที่แรกใส่รองเท้าแตะขากลับด้วย Converse
ขามามาแล้วแต่ขากลับใส่ส้นสูงกลับงงมาก
ปูม้าเอาสองเดี๋ยวปูม้าเอาสองห้าสิบเลยนะ
อือฮึ
ลาได้ ไม่ต้องเผ็ดมาก
กบเอาปลาเอาปูม้าเอาปูม้าในถังมาอีก เป็นประสาทหมดแล้วคุณใส่เลย
มาเดินหล่ะเดินหล่ะกันมาหล่ะกันมา
เดี๋ยวให้ประชาสัมพันธ์ประกาศให้นะคะ ท่านใดที่ขโมยรองเท้าลูกค้ากันเองนะคะ กรุณาเอามาคืนด้วยจ้า
ไม่ต้องมาต้องติ้งตองก่อนดิติ้งติ้งตอง
Ladies and gentlemen เรานะคะมาคืนด้วยค่ะ อ๋อค่ะปุ๊เอาไปส่งยำค่ะ
เอา
แป๊บหนึ่งครับพี่เอาลูกเอา เอาลูกค้าไปส่งเอาเอาลูกค้าเอาลูกค้าลูกค้าไปส่งยำค่ะ เท่าไหร่ไม่ใช่ยำมาค่าตัวมึงอะเท่าไหร่
เดี๋ยวเจ๊คิดให้ว่ามีรายการอะไรบ้างนั่นน่ะร้านเลย
ทำสมิลาเกาะมาอยากเกาะพีพีมากค่ะ
ร้านเลยมะม่วงเดียว
อ๋อแม่เอาไป แม่คือแม่
ไม่เป็นไรไม่รู้ไม่ผิดค่ะ
ไม่รู้ยังไม่ผิดค่ะ
ต่อม่อน ม่อน
ไปใส่ไม่หมดค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ ร้าน
น้ำมาน้ำ
เจ๊เบียร์คนละยำ
น้ำขวดด้วยเบียร์
น้ำขวดละสิบห้าถ้าเป็นน้ำเปล่าสิบบาทกบ
กระบี่นะครับ กับประกบ
น้ำขวดสิบห้า
น้ำน้ำไอเนี่ยน้ำ
น้ำยำประกบอบๆนะฮะสวัสดีครับ
น้ำอารมณ์อะ
เปล่าสิบบาท